สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกคนครับผม วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมแอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนะครับ ทางช่องดูดีๆมีฮี Channel นะครับผม วันนี้ก็ มีข้อมูลดีๆมาฝากเช่นเคยนะครับ สูตร สอง ตัวบน สอง ตัวล่างนะครับ สอง ตัวบน สอง ตัวล่างจับคู่ให้แล้วนะครับ ในสูตรนี้นะครับในท้าย ในคลิปนี้ จะจบที่ คลิปนี้คลิปเดียวนะครับผม ทั้งดับบนดับล่าง ดับสามตัวบนไปกลับอยู่ในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลดีๆกันก็มาฟังมาดูคำเตือนกันก่อนนะครับผม คลิปนี้ขอเป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ก่อนนำข้อมูลไปใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม สูตรเด่นสูตรดับ ล้วนได้มาจากการคำนวณย้อนหลังเท่านั้น เป็นการคาดเดาในความที่จะเป็นไปได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น สูตรนี้จะเดินต่อได้หรือไม่อันนี้แอดก็ไม่ทราบได้นะครับผม ไม่มีใครทราบจริงๆว่าหวยจะออกอะไร สูตรเข้าได้ก็มีสิทธิ์หลุดได้นะครับผมให้เข้าใจตามนี้นะครับ ไปกันครับไปดูข้อมูลกันครับ เรามาเริ่มจาก ข้อมูลนี้เลยครับ ดับสามตัวบนไปกลับนะครับหกประตู ดับสามตัวบนไปกลับหกประตู สูตร A บวกนะครับ สูตร A บวก แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผมแคปเอา แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม อืมมันอาจจะตัวเล็กหน่อยนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ไปดูที่ห้องหวยอีกทีนะครับ วันนี้จัดให้ห้องนี้ก่อนก่อนห้องอื่นๆนะครับ ทางช่อง YouTube ดูดีๆมีเฮ Channel จัดให้ก่อนนะครับ ดับสามตัวบนก็จะมีประมาณ ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สอง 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 ศูนย์ สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สอง สอง ห้า สาม หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง อะไรประมาณนี้นะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ วันที่หนึ่งสิงหาคมเรามา รอลุ้นไปพร้อมกันนะครับ ว่าสูตรนี้จะเดินดีดับผ่านไหมครับผมก็ ผ่านตาเพื่อนๆมาหลายงวดนะครับ อันนี้เลยครับชุดนี้เป็นชุดรับกินนะครับ เป็นชุดรับกินนะครับผมดับสามตัวบนไปกลับนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้เลย ไปกันต่อครับ อันนี้เลยครับ แต้มรวมสามตัวบนที่ถามหากันเข้ามาเยอะๆนะครับ ห้องดูดีๆมีเฮ Channel จัดให้ก่อนใครนะครับผมจัดให้ก่อนใครทางช่อง YouTube นะครับ ก็ได้ตัวเก่าตัวเดิมนะครับสามสี่นะครับงวดที่แล้วก็ให้ไว้ที่สามสี่ก็ปรากฏว่าเข้าที่แต้มสี่นะครับ งวดนี้ผมก็ขอโฟกัสไปที่แต้มสามนะครับแต้มสามเพราะว่าแต้มสี่ออกมาแล้วก็ คิดว่าไม่น่าจะมาอีกนะครับแต้มสี่คิดว่าน่าจะเป็นแต้มสามมากกว่านะครับผม อันนี้นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรเด่น สองตัวบนตรงๆนะครับสูตรเด่นสองตัวบนตรงๆเป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่แคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอได้แคปไว้เลยนะครับวันที่หนึ่งสิงหาคมเรามารอรุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่าสูตรนี้จะเดินไหม ก็เป็นการ test สูตรนะครับเป็นการ test สูตรไม่เคยลงที่ไหนมาก่อนนะครับ สองตัวบนสูตรนี้ก็จะมีสองสี่ สามสอง สามสี่ สามเจ็ด สามเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า เก้าสอง เก้าสี่ เก้าเก้านะครับ อันนี้เป็นสองตัวล่างครับสองตัวล่างไปกลับรับตังนะครับสองตัวล่างไปกลับรับตังก็ใครมีเลขคู่ดับดีๆอะไรก็ หามาตัดเอานะครับหามาตัดเอาเพราะว่ามันจะเยอะสักหน่อยก็ เป็นข้อมูลที่ครอบคลุมนะครับหลายตัว ก็จะมีสองหนึ่ง สามหนึ่ง สี่หนึ่ง สองสี่ สามสี่ เจ็ดหนึ่ง สี่สี่ เจ็ดสี่ สองห้า สามห้า สี่ห้า สองหก สามหก สี่หก เจ็ดหกประมาณนี้นะครับสองตัวล่าง เป็นสูตรใหม่ทั้งคู่นะครับเป็นสูตรใหม่ทั้งคู่ยังไม่เคยลงที่ไหนมาก่อนนะครับผม ใครมีเลข เด่นเลขดับอะไรก็มาจับมาตัดเอานะครับผมก่อนที่จะไปเลือกหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ อันนี้ครับผมมีเลขเด่นผมก็มีเลขคู่ดับให้นะครับ อันนี้เป็นคู่ดับสองตัวบนไปกลับนะครับสูตร A นะครับเป็นสูตร A จะไปจะบอกว่าเป็นสูตรรับกินอะไรประมาณนั้นก็ได้นะครับ ก็ผ่านมาหลายงวดนะครับแต่ผ่านมาหลายงวดสูตรนี้ สูตร A ก็จะมีศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม ศูนย์ สาม ห้า สี่ หก สี่ แปด ห้า แปด หก หนึ่ง หก เก้า ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด แปด สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ประมาณนี้ครับ ดับไปทั้งทั้งไปทั้งกลับนะครับดับสองตัวบนทั้งไปทั้งกลับนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลคู่ดับสองตัวบนไปกลับเหมือนกันนะครับแต่จะเป็นสูตร B นะครับ สูตร B ก็ประมาณว่า เผื่อใจไว้ครึ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ อย่าไปเชื่อมากนะครับสูตร B ก็ประมาณว่าสูตร เคยมีแผลนะครับเคยมีแผลแต่ก็เป็นสูตรที่ดับยาวเดินดีเหมือนกันนะครับประมาณว่าสี่สิบ เจ็ดสิบงวดอะไรประมาณนี้มาหลุดครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ปรับมาปรับปรับมาเป็นสูตร B นะครับ สูตรพวกนี้เดินดีดับยาวนะครับถ้าหลุดแล้วจะไม่หลุดซ้ำนะครับจะไม่หลุดซ้ำ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับวันที่หนึ่งสิงหาคมเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่าสูตร B จะดับผ่านไหม แต่ถ้าถ้าจะให้เทใจเทใจไปที่สูตร A บวกนะครับ อันนี้เป็นคู่ดับล่างไปกลับนะครับสูตร B ครับผมสูตร B ก็จะมีศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก สาม แปด สี่ แปด เจ็ด เก้า เจ็ดนะครับสูตร B นะครับ ดับคู่ล่างนะครับดับสองตัวล่างไปกลับนะครับสูตร B อันนี้เป็นคู่ดับสองตัวล่างไปกลับสูตร A นะครับสูตร A แต่ยังไม่ถึง A บวกนะครับแต่ยังไม่ถึง A บวกก็ประมาณว่า จะ A ก็ไม่ A จะ B จะไป B ก็ไม่ใช่นะครับสูตรนี้ ก็เดินดีนะครับ แคปหน้าจอได้แคปไว้เลยนะครับแคปไว้เลย สูตรนี้ก็จะมีหนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สอง ห้า สาม สาม สอง หก สาม แปด สี่ สอง ห้า เก้า สี่ สี่ หก หก แปด สอง หก เก้า แปด ห้าประมาณนี้นะครับสูตร A ครับผม นี่เลยครับ A บวกคือ อันนี้นะครับ A บวกคู่ดับสองตัวล่างไปกลับดับกิเลสก็คือ รับกินประมาณนี้นะครับสูตร A บวกรับกินได้เลยนะครับ ข้อมูลนี้รับกินได้นะครับเป็นสูตร A บวกครับผมมั่นใจนะครับถ้าเป็น A บวก ดับทั้งไปทั้งกลับนะครับก็จะมีศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า ศูนย์ หก สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า ห้า หก สี่ เจ็ด ห้า ศูนย์ สี่ ห้า หก หก เจ็ด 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 ศูนย์ เจ็ด หก แปด เก้า ศูนย์ เก้า สองนะครับ คู่ดับสองตัวล่างนะครับคู่ดับสองตัวล่างไปกลับนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับวันที่หนึ่งสิงหาคมเราก็มารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่าสูตร A บวก จะดับผ่านจริงไหมจะดับยาวจริงไหมครับผมสูตรทุกสูตรนะครับ เป็นสูตรที่เดินดีที่สุดนะครับ A บวกแล้วก็ไม่มีแผลนะครับไม่เคยมีแผลไม่เคยสะดุดนะครับ และแต่ละสูตรสมมติว่าศูนย์หกเนี้ยก็ จะมี ชนอยู่สองสูตรสามสูตรขึ้นไปถึงห้าสูตรนะครับถึงจะเอามาเป็นสูตร A บวกให้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปเราจนจบนะครับก็ ถ้าถูกอกถูกใจยังไงก็ขอฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีรวยๆเฮงๆกันนะครับวันที่หนึ่งสิงหาคม มีเพื่อนก็กดแชร์ส่งให้เพื่อนด้วยนะครับใครมีห้องหวยกลุ่มหวยที่ไหนก็เอาไปลงได้นะครับไม่ห่วงนะครับ นำข้อมูลไปลงที่ห้องที่กลุ่มหวยได้นะครับผม ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับผม ขอให้เฮงๆรวยๆกันนะครับสวัสดีครับผม